สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านที่ชอบปลูกต้นไม้นะครับ ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับเนื่องจาก พายุนะครับวิภา เข้ามานะครับก็ส่งผลกระทบนะครับช่วงอีสานตอนบนนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ วันนี้จะพาท่านมาดูต้นเงาะนะครับที่ปลูกใหม่ ผ่านไปแล้วสิบห้าวันนะครับที่ลงดินใหม่ นะครับเป็นต้นที่ เตรียมหลุมนะครับแล้วก็ เตรียมดินรองพื้นนะครับแล้วก็ยาป้องกันเชื้อรา นะครับนี่นะครับ ผ่านไปสิบห้าวันพอดีนะครับ หลังจากที่ลงดินไปสิบห้าวันนะครับยอดก็เริ่มแทงออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้เป็นยอดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับที่แทงออกมานะครับ รวมถึงตัว ยอดข้างบนนะครับที่สะดุดอยู่แบบนี้นะครับ ส่วนยอดข้างล่างเนี่ยนะก็จะทำให้เกิดทรงพุ่มนะครับที่สวยงามออกด้านข้างนะครับ นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมผมถึง เลือกเอาต้นเงาะ ที่ ยอดไม่งามนะครับที่ยอดไม่เดินนะครับ ต้นพันธุ์เนี่ยนะครับ เวลาเราไปซื้อเนี่ยนะครับก็จะเลือกเอาต้นที่ ไม่มียอดอ่อนนะครับ หลังจากที่เอามาลงดินแล้วนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ย อ่ารองพื้นนะครับแบบที่ผมทำแบบนี้นะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ วันเนี่ยนะครับ ยอดแทงแน่นอนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาดูหลายๆต้นนะครับ แล้วก็มีนะครับหลายท่านสอบถามมานะครับก็ ขอ ถือโอกาสนะครับในการตอบด้วยนะครับ ช่วงที่ต้นเงาะปลูกใหม่นี้นะครับ นี่ครับ ส่วนต้นนี้นะครับแต่ข้างบนเห็นไหมครับยอดใหม่ นะครับตอนที่ซื้อมานี่ไม่มียอดเลยนะครับ ตอนนี้ยอดก็ออกมาแล้วนะครับ นี่ครับสังเกตดูดินด้านล่างนะครับแล้วก็การฝังของต้นนะครับ ท่านใดที่ ยังไม่ได้รับชมคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ปลูกต้นเงาะใหม่นะครับก็ลงไว้สักประมาณ สองสัปดาห์นะครับก็ตีไปสักสิบห้าวันนะครับนี่ฮะดู นะครับผมจะปลูกประมาณนี้นะครับเราจะไม่ถม ลึกเกินไปนะครับ เพื่อที่จะให้ รากฝอยข้างบนเนี่ยนะครับหากินได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนดินเนี่ยปุ๋ยเราก็จะมากบด้านหน้าเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะ ให้มีแร่ธาตุอยู่ด้านบนนะครับ รากฝอยในการหาอาหารนะครับส่วนรากข้างล่างเนี่ย เราก็ใช้ปุ๋ยรองก้นพื้นอยู่แล้วนะครับ นะครับ แล้วก็การปลูกใหม่นะครับ ถ้าเกิดแดดร้อนจัดนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับควรจะ ทำสแลนบังแดดนะครับ ถ้าเกิดเป็นช่วงปลูกใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดฟ้าครึ้มแบบนี้นะครับ แล้วก็ปลูกช่วงนี้ปลูกได้เลยนะครับ ก็คอยสังเกตอาการเอานะครับ นี่นะฮะ ก็มีหลายท่านสอบถามมานะครับ ผมยังไม่ได้ไล่ตอบหมดนะครับ ก็ขอถือโอกาสตอบไปเลยนะครับ นะครับ อันนี้คือเป็นต้นเงาะที่ลงใหม่ นะครับ ทั้งหมดหกต้นนะครับ ที่ลงใหม่ล่าสุดนี้นะครับนี่ครับยอดมาแล้วครับ ทุกต้น นะครับ อันนี้คือยอดออกมาแล้วนะครับ นี่ครับข้างล่าง ข้างล่างก็จะเป็นยอดทรงพุ่มนะครับ ยอดกิ่งข้างนะครับเราก็ปล่อยเลยนะครับ ปล่อยให้เขาออกมาเต็มที่ก่อนนะครับ แล้ว กิ่งไหนไม่สวยนะครับ ก็ค่อยแต่งทีหลังเอานะครับ นี่ครับสังเกตดูปุ๋ยด้านล่างนะครับผมจะไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็จะเป็น ดินหมักแทนนะครับ ดินที่เขาหมัก เป็นพวกใบก้ามปูนะครับ ใบเศษไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็ยาป้องกันเชื้อรานะครับ ก็จะมีถ้าสังเกตดูดีๆก็จะมีไส้เดือนนะครับ มาเจาะ เป็นขุยเป็นไส้เดือนอยู่นะครับเนี่ย ก็ถือว่าโอเคครับสิบห้าวันยอดแตกออกมานะครับ ตั้งแต่ปลูกมาก็ยังไม่รดน้ำเลยนะครับ ฝนจะตกตลอด แล้วก็แดดค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็เลยไม่ต้องทำ ที่บังแดดนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่ปลูกได้ อ่าสองเดือนนะครับ อายุสองเดือนนะครับ เห็นไหมครับ กิ่งเขาจะยาว นะครับ อันนี้เป็นกิ่งยอดใหม่ที่แตกออกมานะครับนี่ครับยาว ก็ใบแข็งแรงแล้วนะครับ แต่แมลงก็มากัดกิน อันนี้ต้นอายุสองเดือนนะครับ สองเดือนนี่คือสองเดือนลงดินนะครับ แบบนี้ก็ ใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับ ใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับนี่ยอดใหม่กำลัง ขยายออกมานะครับ เนื่องจากว่ารากรากเขาเริ่ม ขยายออกนะครับ รากฝอยเขาจะหากินแล้วนะครับ เราก็ใส่ปุ๋ยหน้าดิน นะครับ หรือไม่มีจริงก็ ถากหญ้าบริเวณนี้นะครับ กบเข้าไป ทีละน้อยทีละน้อยนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นปุ๋ยอยู่ใน โคนของต้นเงาะนะครับ อันนี้ต้นอายุสองเดือนนะครับ ปลูกก่อนต้นนั้นนะครับ ประมาณสี่สิบห้าวันนะครับ ก็ผลกระทบนะครับพายุนะครับก็จะทำให้ อ่า เขาเรียกว่าน้ำท่วมนะครับ อีกทั้งตอนนี้นะครับก็ยังเกิด การ ปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาอยู่นะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทหาร คนไทย นะครับแล้วก็ผู้ที่ บาดเจ็บประสบผล ประสบอุบัติเหตุนะครับภัยสงครามต่างๆนะครับขอให้ปลอดภัยนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ใบเขียวเหลืองดีนะครับตัวนี้ก็ทยอยแตก ยอดออกมาแล้วนะครับอันนี้ออกมาช้ากว่าเพื่อนนะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับ สองสัปดาห์สิบห้าวันเหมือนกัน นี่ครับ ส่วนฝั่งต้นนี้นะครับนี่ยอดกำลังออกมานะครับยังเล็กอยู่ นะครับฝั่งโน้นจะออกเร็วกว่า นะครับเพราะว่าฝั่งโน้นจะเป็นดิน ดินทรายดินร่วนปนหินนะครับฝั่งนี้จะเป็นดินทรายด้านด้านบนนะครับด้านล่างจะเป็นดินเหนียวนะครับ ดังนั้นการขยายรากก็จะแตกต่างกัน แต่ที่ เคยทำมาเนี่ยครับก็จะไม่เกินยี่สิบห้าวัน นะครับอยู่ในเกณฑ์ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันเนี่ยนะครับยังไงยอดก็ต้องแตกนะครับ ไม่เกินนี้แน่นอนนะครับ นี่ครับเดี๋ยว ก็จะพยายามอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ สำหรับท่านที่ปลูกเงาะใหม่แล้วก็ประสบปัญหายอดไม่เดิน ยอดไม่แตกรากไม่เดินนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปครับขอเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ